White lies, blurry lips, sweet as poison.
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาทำสุดยอดน้ำหมักจุลินทรีย์นะครับทำไมถึงต้องพูดว่าสุดยอดน้ำหมักจุลินทรีย์ เพราะว่าเขามีจุลินทรีย์ถึง 5 ชนิดเลยนะครับ เรามาดูส่วนผสมนะครับ หนึ่งเลยคือเป็น มะพร้าวนะครับมะพร้าวเนี่ยจะใช้เป็นมะพร้าวอ่อนมะพร้าวแก่ได้หมดนะครับขอให้เป็นมะพร้าวสิ่งที่เราจะใช้ของเขาเนี่ยก็คือตัวน้ำนะครับ น้ำมะพร้าวน้ำทำไมต้องใช้น้ำมะพร้าวนะครับ ในน้ำมะพร้าวเนี่ยจะมีจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งที่เรียกว่าไซโตไคนินนะครับ คือไอ้เจ้าไซโตไคนินเนี่ย เขาจะมีประโยชน์มากหลายอย่างนะครับ ถ้าเป็นในเรื่องอุตสาหกรรมก็ใช้เป็นเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับหรือพวกคนที่เขาตัด ดอกไม้มาเสียบแจกันนะครับก็จะใช้ไอ้เจ้าน้ำมะพร้าวเนี่ย หรืออาจจะเป็นไซโตไคนินที่สังเคราะห์มานะครับหยดลงในน้ำจะช่วยชะลอนะครับชะลอการย่อยสลายของทั้งจุลินทรีย์ทั้งโปรตีนทั้งกรดโบริกนะครับหลายๆอย่าง แล้วก็ เจ้าไซโตไคนินเนี่ยเขาจะมีประโยชน์ในเรื่องของการทำให้แตก ยอดนะครับยอดอ่อนเนี่ยเป็นยอดข้างนะครับซึ่งจำเป็นสำคัญในพืชบางชนิดอย่างเช่น มะเดื่อฝรั่งหรือฟิกนะครับการแตกกิ่งข้างเนี่ยจะทำให้ติดลูกนะครับ เจ้าไซโตไคนินจะทำงานสลับกับออกซินนะครับ คือในขณะที่ออกซินมีปริมาณมากเนี่ย จะทำให้เกิดการเจริญทางรากได้ดี แต่ส่วนในจังหวะที่ไซโตไคนินเขามีปริมาณเยอะๆนะครับก็จะทำให้มีการแตกยอดได้ดี ส่วนเจ้าไซโตไคนินเนี่ยก็จะได้จากนี่แหละครับน้ำมะพร้าวนะครับนี่คือหนึ่งในประโยชน์แล้วนะครับส่วนประกอบที่2นะครับก็คือนมเปรี้ยวนะครับนมเปรี้ยวเนี่ยเราจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับขอให้เป็นนมเปรี้ยวในนมเปรี้ยวเนี่ยเขาจะมีจุลินทรีย์อยู่3ชนิดนะครับ ชนิดแรกก็คือแลคโตบาซิลัสนะครับไอ้เจ้าแลคโตบาซิลัสเนี่ย ประโยชน์ของเขาในพืชเลยก็คือช่วยในการ ละลายโพแทสเซียมนะครับให้อยู่ในรูปแบบที่พืชต้องการมากที่สุดนะครับ คือโพแทสเซียมเราก็รู้อยู่แล้วว่ามีประโยชน์ในเรื่องของการทำให้ติดตาดอกนะครับติดผล นั่นคือเจ้าจุลินทรีย์แลคโตบาซิลัสเนี่ยจะมีประโยชน์มากในเรื่องนี้นะครับ ส่วนจุลินทรีย์ชนิดที่2ที่อยู่ในนมเปรี้ยวก็คือสเตปโตคอคคัสนะครับ แล้วก็ชนิดที่3ก็คือตัวพาราคาเซอินะครับคือทั้ง2และ3ชนิดเนี่ย เขาจะมีประโยชน์ในเรื่องของการกัดกินเชื้อโรคนะครับคือโดยปกติแล้วถ้าอย่างคนท้องเสียเนี่ยใช่ไหมครับเรากิน นมเปรี้ยวลงไปเนี่ย จุลินทรีย์สเตปโตคอคคัสแล้วก็พาราคาซีเนี่ยเขาจะช่วยในการกัดกินเชื้อโรคที่อยู่ในลำไส้เราและที่สำคัญคือเขาสามารถทนกรดที่อยู่ในร่างกายเราได้สูงนะครับกรดที่ในลำไส้ในกระเพาะเราเนี่ย นั่นคือ เจ้าจุลินทรีย์สเตปโตคอคคัสแล้วก็พาราคาซีเนี่ยจะมีประโยชน์มากในเรื่องของการเพิ่มภูมิคุ้มกันให้พืชนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาโรครากเน่าโคนเน่านะครับโรคราที่ใบนี่ก็จะสำคัญมากนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูนี่เลย นี่คือข้าวหมากนะครับ ข้าวหมากเนี่ยเขาจะมี จุลินทรีย์ชนิดหนึ่งที่เรียกว่ายีสต์นะครับคือจุลินทรีย์เนี่ยเขาจะเป็นใหญ่สุดละในจุลินทรีย์ก็จะประกอบด้วยยีสต์ประกอบด้วยราประกอบด้วยแบคทีเรียอะไรหลายๆชนิดนะครับ ก็ยีสต์ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่จำเป็นในระบบนิเวศในป่านะครับโดยทั่วไปแล้วในป่าเขาจะมีเยอะครับเป็นประมาณ 1,300 ชนิดที่เขามีการสำรวจมานะครับคือยีสต์เนี่ยพูดง่ายว่าเป็นแหล่งคาร์บอนแหล่งพลังงานและแหล่งไนโตรเจนให้พืชเลยนะครับ ดังนั้นคือ เมื่อพืชเนี่ยต้องการอาศัยพลังงานเหล่านี้นะครับก็จะได้สารอินทรีย์ที่ผลิตจากยีสต์ในข้าวหมากนี่แหละหนึ่งในสิ่งที่ทำให้ต้นไม้มีการพัฒนาเจริญเติบโตนะครับและที่สำคัญเลยคือสารอินทรีย์ที่ได้จากการย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ของยีสต์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งของต้นไม้ก็คือฮอร์โมนนะครับเราจะเห็นว่าในท้องตลาดจะมีฮอร์โมนขายหลากหลายชนิดเลยซึ่งเราไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อนะครับ สิ่งสำคัญเลยคือสารอินทรีย์ที่ได้จากการย่อยสลายของยีสต์นี่แหละครับ จะเป็นฮอร์โมนที่อยู่ในพืชที่ต้องการนะครับ ส่วนประกอบ ที่4นะครับก็คือ อันนี้เป็นกากน้ำตาลนะครับหรือน้ำตาลโมลาสนี่แหละครับ ในกากน้ำตาลเนี่ยเขาจะมี ความหวานอยู่นะครับซึ่งเป็น พลังงานที่จะให้จุลินทรีย์ต่างๆได้กินได้อาศัยอยู่นะครับและที่สำคัญเลยคือเขาจะมีสีค่อนข้างเข้มนะครับนี่จะออกไปเป็นน้ำตาลออกกับดำนะครับ คือจุลินทรีย์บางชนิดเนี่ยอย่างเจ้าไซโตไคนินที่อยู่ในน้ำมะพร้าวนะครับ เขาจะไม่ค่อยชอบแสงนะครับถึงเราจะเรียกว่าเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแต่ก็ไม่ค่อยชอบแสงนะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมักจะอยู่ในพวกโคนตมลึกๆในรากต้นไม้ลึกๆอะไรเนี่ยครับแสดงว่าเขาไม่ค่อยชอบแสงการที่เราใส่กากน้ำตาลโมลาสลงไปนะครับ ก็จะทำให้เป็นการไปเพิ่มความขุ่นให้ในน้ำหมักเราเป็นการพรางแสงให้เขาชนิดหนึ่งนะครับ ทำไมเราไม่ใส่พวกน้ำตาลทรายหรืออะไรก็อย่างที่บอกครับว่าเขาได้ความหวานก็จริงแต่เขาจะไม่มีการกรองแสงให้จุลินทรีย์บางชนิดนะครับ อันนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการทำนะครับ
White lies blur red lips, sweet as poison. Fell ill from your kiss. I got drunk off your demons. One sip and I'm lovesick. Built a home turned to ruins. Followed you into the night.
ก็หลังจากที่เรา ปอกมะพร้าวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเฉาะมะพร้าวนะครับเพื่อเอาน้ำนะครับ แล้วก็เทลงใส่เหยียบไปเลยนะครับ โอเคหมดแล้วนะครับ ต่อไป นมเปรี้ยวนะครับ เสร็จแล้วก็ข้าวหมากนะครับข้าวหมากเราจะใช้แต่น้ำนะครับช้อนแกงนะครับช้อนโต๊ะกินข้าวแล้วนะครับ ก็ นะครับเอาแต่น้ำ1ช้อนโต๊ะนะครับ ที่เหลือนี่ ซื้อมา10 บาทนี่ทำได้ประมาณ 3-4 รอบนะครับ ต่อไปเป็น กากน้ำตาลนะครับ ใส่ลงไปเลยประมาณ2ช้อนนะครับ จากนั้นเราก็ทำการคนให้ละลายนะครับ คนให้ตัวกากน้ำตาลโมลาเนี่ยละลาย เราจะเห็นว่าสีเขาเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับเริ่มเป็นสีออกน้ำตาลนะครับ ซึ่ง ได้สีมาจากกากน้ำตาลนะครับจะช่วยในการพรางแสงให้จุลินทรีย์ไซโตไคนินนะครับ เอาให้ละลายหมดเลยนะครับ นี่นะครับ เมื่อเรา ได้ผสมกันเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เทลงในขวดจะเป็นขวดพลาสติก แบบไหนก็ได้นะครับ ก็ขอให้ล้างให้สะอาดอันนี้เป็นขวดที่ใส่น้ำผึ้งมาก่อนนะครับมันจะมีความหวานจากน้ำผึ้งด้วยเราก็เลยไม่ได้ล้างออกนะครับ แต่ถ้าเป็นขวดชนิดอื่นอาจจะต้องล้างทำความสะอาดไว้ก่อนนะครับ เป็นขวดที่มีฝาปิดได้นะครับ เพื่อป้องกันจุลินทรีย์เพื่อป้องกันเชื้อโรคอื่นๆที่ไม่ดีลงไปนะครับ จากนั้นก็ทำการกรอกลงไปเลยนะครับ ถ้าท่านไม่มีเหยือกแบบนี้นะครับจะใช้เป็นกรวยก็ได้นะครับ หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปครับ กรอกลงไปแค่ไหนก็คือเราจะให้เว้นจากขอบเนี่ยลงไปประมาณ 2-3 นิ้วนะครับเพื่อให้เขามีช่องอากาศ แต่ถ้าเราใช้ตามสูตรนี้นะครับมะพร้าว1ลูกมีนมเปรี้ยว1ขวดนะครับมีข้าวหมาก1ช้อนแล้วมีตัวน้ำกากน้ำตาลเนี่ยนะครับ2ช้อนโต๊ะเนี่ย เขาก็จะได้พอดีเลยนะครับอันนี้เป็น ขวดขนาด1ลิตรนะครับ ขนาด1ลิตร จากนั้นเราก็ปิดฝาให้สนิทนะครับ แล้วก็ทำการ เขย่าอีกทีนึงนะครับ เพื่อให้เข้ากันนะครับ ถ้าเกิดฟองอย่างนี้วิธีการนะครับ ให้เราตะแคงหน่อยนึงนะครับแล้วก็ ทำนี้นะครับฟองก็จะหายไปนะครับ เดี๋ยวเริ่มเปิดฝาไว้หน่อยนะครับ เปิดฝาแล้วก็ตะแคงขวดนะครับแล้วก็เขย่านิดหน่อยเดี๋ยวฟองก็จะหายไปนะครับ มีฟองบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ก็จากนั้นก็ปิดฝาให้สนิทนะครับ นี่นะครับ จากนั้นเราก็หากระดาษมาจดและติดไว้นะครับ ว่า เจ้าสิ่งนี้คืออะไรมีส่วนผสมอะไรบ้าง นะครับมีส่วนผสมอะไรบ้าง แล้วก็ เริ่มหมักวันไหนนะครับจะใช้ได้วันไหน คือในการหมักจุลินทรีย์นะครับที่มี จุลินทรีย์ถึง5ชนิดอย่างแบบนี้นะครับ เราจะใช้การหมักเพียงแค่7วันเท่านั้นนะครับจะไม่เหมือนการหมักที่เราใช้หมักในถังขนาดใหญ่นะครับที่มี วัตถุดิบไม่ว่าจะเป็นปลาเป็นพืชผักอะไรก็ตามเนี่ยแล้วก็เราก็เทกากน้ำตาลลงไปเลยแบบนั้นอ่ะจะใช้เวลาการหมักค่อนข้างนานนะครับแต่แบบเนี้ย7วันใช้ได้เลยนะครับ เรามาดู อันนี้เป็นที่เราหมักไว้แล้ว7วันนะครับที่เห็นมันน้อยไปเนี่ยคือมันครบ7วันไปนานละ แล้วเราก็ มีการนำไปใช้แล้วนะครับ เรามาดูนะครับว่า หลังจากที่เราหมักเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมีลักษณะแบบไหนนะครับ เห็นไหมครับ จะมีความเข้มข้นมากกว่านะครับเพราะว่า เขามีการกัดกิน สารอาหารต่างๆที่เราใส่ลงไปนะครับแล้วขวดเนี่ยจะมีความป่องเกิดจากแก๊สที่เขาเกิดจากกระบวนการย่อยสลายนะครับ แล้วก็เวลาที่เราใช้เสร็จแล้วเนี่ยจริงๆเราไม่ควรจะเทอย่างนี้นะครับเราควรจะใช้ เทเท่าที่เราใช้นะครับแล้วก็เก็บปิดไว้เหมือนเดิมเพื่อไม่ให้พวกเชื้อโรคต่างๆเขาลงไปนะครับ นี้เราแค่สาธิตให้ดูนะครับ ส่วนอัตราส่วนที่ใช้นะครับ ให้เราใช้1ช้อนโต๊ะนะครับคือใช้ช้อนโต๊ะเดียวที่เราทำนี่แหละครับ1ช้อนโต๊ะต่อน้ำ10ลิตรนะครับ เนี่ยเราก็เทมา1ช้อนโต๊ะนะครับเนี่ยเทมา1ช้อนโต๊ะผสมน้ำ10ลิตรนะครับ ใช้ทำอะไรเราใช้ฉีดพ่นทั้งใบ แล้วก็พ่นลงบริเวณรอบๆโคนนะครับ ก่อนที่จะทำการฉีดพ่นหรือว่ารดที่โคนเนี่ยเราควรจะ พรมน้ำก่อนนะครับเพื่อว่าจะฉีดรดต้นไม้เราก่อนปกติหรือถ้าฝนเพิ่งหยุดตก ก็ดีเลยนะครับก็ประหยัดน้ำเราก็ทำการฉีดพ่น ทั้งใบนะครับคุมใบคุมกิ่งแล้วก็คุมโคนด้วยนะครับ คือเขาเนี่ยก็จะช่วยฆ่าเชื้อโรคตามพวกโคนตามพื้นดินด้วยนะครับแล้วก็มีการย่อยสลายพวกเศษซากพืชซากสัตว์ที่อยู่ตามโคนด้วยนะครับ โอเคครับ นี่นะครับ ง่ายๆนะครับการทำซุปเปอร์หัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับที่มีจุลินทรีย์5ชนิด โอเคครับเพื่อนๆลองนำไปทำดูนะครับไม่ยากนะครับง่ายๆครับโอเคขอบคุณมากครับ
White lies, blur red lips, sweet as poison.